เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสมหามงคล แห่งวันขึ้นปีใหม่ไทย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก เทพเทวาทั้งหลาย พระแม่คงคา พระสุริยันจันทรา จงได้โปรดเมตตาอำนวยพร แด่ท่าน และครอบครัวอันเป็นที่รัก ขอให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง สมหวังในทุกสิ่งที่ใจปรารถนา มีทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์ ชีวิตเปี่ยมด้วยความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจ ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัย โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้ ให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจผ่องใส มีพลังใจ และพลังชีวิตในทุกวัน ขอให้ทุกก้าวเดินของท่าน เต็มไปด้วยแสงสว่าง ให้โชคลาภ และโอกาสดีหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานกตัญญู มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตไม่เว้นวัน ด้วยความเคารพ และปรารถนาดี ขอให้พรประเสริฐทั้งปวง จงบังเกิดแก่ท่าน และครอบครัวตลอดไป สุขสันต์วันสงกรานต์ และสวัสดีปีใหม่ไทย จากใจ LuckyTimeStudio